สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้าจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คุณพี่วราพรนะคะ อยู่อำเภอสารภีค่ะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยเนาะเลือกชมเลือกช็อปนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ลายดอกแก้วผืนนี้สีแดงคุณลูกค้าขาผืนนี้สีแดง ราคาผืนละ690 บาทค่ะ ราคาผืนละ690 บาท ขนาดหน้าผ้า100คูณ180เซนติเมตรนะคะคุณลูกค้านะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะ1ผืนสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าขาขนาดหน้าผ้าค่ะ ขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรค่ะขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรคุณลูกค้าขาความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรค่ะความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะด้านในค่ะให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมค่ะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะทอเครื่อง2ตะกอคุณลูกค้าคะลายดอกแก้วสวยๆนะจ๊ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะคุณลูกค้าขา089 0416008 คุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้นุ่มตัดเป็นกระโปรงให้ได้เลยจากคุณลูกค้าขาแจ้งคณะรอบเอวเข้ามาได้เลยค่ะแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยนุ่มใส่รอบเอว30 นิ้วค่ะสะโพก40ค่ะความยาวนะคะสุดผ้าอยู่ที่37 นิ้วคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยถ้าตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงราคาเท่าไหร่ราคาอยู่ที่ 1,290 บาทคุณลูกค้าขางานตัดเป็นงานตัดใหม่ทั้งหมดนะคะตัดให้เฉพาะนะคะตัวบุคคลตัดให้เฉพาะคุณลูกค้าเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าไม่เป็นคนสะโพกเล็กไม่มีสะโพกคุณลูกค้า ตัดเป็นกระโปรงทรง A แบบนี้ค่ะตัดเป็นกระโปรงทรง A บานแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่สวยใส่สบายค่ะถ้าคุณลูกค้านะคะเป็นคนสะโพกใหญ่เหมือนนุ่มเนาะตัดเป็นทรงสอบแบบนี้จะสวยแล้วผ่าหลังค่ะหรือว่าจะตัดเป็นกระโปรงหางปลาก็สวยพรีเมียมมากๆด้วยแจ้งรอบเอวสะโพกรวมไปถึงความยาวของผ้าถุงความยาวของกระโปรงเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้สวยนุ่มผิวมากๆนะคะ690 บาท690 บาทค่ะผ้ารุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าขาที่ราคา690 บาทวันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษสั่งซื้อ3ผืนค่ะ 1,990 บาท3ผืน 1,990 บาทสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจบอกว่านะคะต้องตัดอยู่แล้วเนาะต้องเตรียมไว้ใช่ไหมคุณลูกค้าขาจะสั่งซื้อผ้าไปตัดอยู่แล้วเนาะงานแต่งงานบวชบุญกฐินคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะอีกหลากหลายนะคะงานมงคลนะคะต่างๆนะคะที่นะคะมีเพราะว่าอะไรคะช่วงนี้มันเป็นช่วงออกพรรษาเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าขางานมงคลงานต่างๆก็เริ่มทยอยจัดนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าก็สามารถนะคะติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย 1,290 บาทในวันนี้คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองหรือว่าให้นุ่มตัดให้ก็ยินดีคุณลูกค้าขาเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่วราพรนะคะอยู่อำเภอสารภีจ้ะจังหวัดเชียงใหม่คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะถ้าคุณลูกค้าชอบสีแดงคุณลูกค้าบอกว่ารับผ้าฝ้ายหมักโคนลายดอกแก้วสีแดงสวยๆค่ะ690 บาทค่ะหรือว่านะคะคุณลูกค้าขาสีเหลืองก็สวย สีเหลืองค่ะจะเป็นสีเหลืองทองสีเหลืองมัสตาร์ดใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะคุณลูกค้าขารวมไปถึงนี่เลยอีกหนึ่งผืนค่ะกับสีฟ้าราชินีค่ะลายดอกแก้วสวยๆแบบนี้นะคะแล้วก็สีม่วงกลีบบัวคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนบอกได้เลยคุณลูกค้าคะจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองนะคะราคาผืนละ690 บาทสั่งซื้อ3ผืนวันนี้ 1,990 บาทหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะให้นุ่มนะคะตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงให้วันนี้ 1,290 บาทเท่านั้นค่ะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาทงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาทขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะคุณลูกค้านะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะคุณลูกค้าขาในไลฟ์สดช่วงต่อไปในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปจะมีสินค้ารุ่นไหนแบบไหนมาให้ดูให้ช็อปกันอีกบ้างวันนี้ของขวัญของฝากสั่งซื้อ1ผืน690 บาทแถมผ้าเช็ดมือแล้วก็มีกิ๊บน่ารักน่ารักแบบนี้แถมให้ฟรี1ชิ้นขออนุญาตเลือกให้เพราะว่าสวยมากใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะขออนุญาตเลือกให้แถมให้ฟรี1ชิ้นนะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟผืนละ690 บาทเท่านั้นค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณมากๆคุณลูกค้าจ๋าขอบพระคุณนะคะคุณพี่วยานะคะอยู่อำเภอลำลูกกานะคะจังหวัดปทุมธานีนะคะสั่งซื้อนะคะผ้าฝ้ายหมักโคลนลายดอกแก้วผ้าฝ้ายหมักโคลนลายดอกแก้วทอเครื่อง2ตะกอคุณลูกค้าขาผืนนี้690 บาทผืนนี้690 บาทสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะสั่งซื้อสินค้าวันนี้คุณลูกค้าคะทางร้านนะคะขออนุญาตนะคะแถมถุงผ้านะคะแล้วก็มีกิฟต์น่ารักน่ารักแบบนี้แถมให้ฟรีทันทีคุณลูกค้าขาสั่งซื้อวันนี้คุณลูกค้าขาแถมให้ฟรีเลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะผ้ารุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าขามีความนุ่มผิวพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะจะนำไปตัดเป็นผ้าถุงจะนำไปตัดเป็นกระโปรงคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็น่ารักมากๆคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรค่ะขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรคุณลูกค้าก็สามารถนะคะสั่งซื้อไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้ลายดอกแก้วสีม่วงลายดอกแก้วสีม่วงราคาผืนละ690 บาทติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านเลยคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่จันนภานะคะอยู่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะวันนี้คุณพี่จัดหนักจัดเต็มเหมาหมดนี่เลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆค่ะเดี๋ยววันนี้นุ่มจัดส่งให้นะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้านะคะเลือกซื้อนะคะเป็นนะคะผ้าตัดชุดค่ะผ้าตัดชุดลายดอกแก้วสีม่วงนะคะแล้วก็เป็นผ้าไหมสีพื้นที่จะนำไปตัดเสื้อนะคะให้คุณผู้ชายเนาะจะมีสีน้ำตาลเปลือกไม้แล้วก็สีน้ำเงินด้วยคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะรอดูรอชมนะคะคุณลูกค้าขารอดูรอชมหรือว่านะคะเข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังนะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราในตอนนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาเดี๋ยวนุ่มนะคะพาดูพาชมสำหรับผ้าตัดชุดนะคะผ้าตัดชุดลายดอกแก้ววันนี้ ผ้าพื้นน่ะนุ่มขออนุญาตนะคะ mix and match นะคะ ให้ match ใส่กับนี่เลยคุณลูกค้าขาสีม่วงดอกมะเขือค่ะ สีม่วงดอกมะเขือสวยพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจเฉดสีม่วงคุณลูกค้าบอกได้เลยนะ คุณลูกค้าชอบนะคะชุดนะคะที่เป็นลักษณะของแบบว่าถ้าเราจะนำเป็นผ้าตัดชุด คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนคุณลูกค้าบอกนุ่มได้เลยเนาะวันนี้คุณพี่ค่ะ คุณพี่บอกว่านะคะจะซื้อเป็นของขวัญของฝากเนาะขอบพระคุณนะคะพี่ขอบพระคุณพี่มากๆเลยนะคะ เลือกซื้อแบบนี้แหละ เวลาเขานำไปตัดนะคะ เวลาเราได้เห็นนะคะเขาเห็นเขาใส่เราก็ดีใจใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าก็เนาะเป็นผ้านะคะที่เราซื้อให้ใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ คุณพี่ค่ะขอบพระคุณค่ะ ผ้าสวยมากคุณลูกค้าค่ะผ้าผืนนี้จะเป็นลายดอกแก้วนะ ลายดอกแก้วสีม่วงนุ่มมา mix and match นะคะคุณลูกค้าค่ะกับผ้าไหมค่ะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอผืนนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงดอกมะเขือ สีม่วงดอกมะเขือคุณลูกค้าขาเป็นไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอสวยๆเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้เลย เป็นผ้ารุ่นเดียวกันค่ะ คุณลูกค้าขาอัดผ้ากาวอัดผ้ากาวนะคะซักเครื่องได้รีดง่ายมากๆด้วยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆ ชื่นชอบนะคะ ผ้าตัดชุด คุณลูกค้าขาชื่นชอบ สั่งซื้อผ้าตัดชุดสนใจสั่งซื้อคุณลูกค้าขาโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ ไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยคุณลูกค้าค่ะหรือว่านะคะคุณลูกค้าขาสแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้เลยค่ะ สแกนเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line เพิ่มเพื่อนด้วย QR code นะคะแล้วนำมาเจาะตรง QR code ที่อยู่ตรงนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาแล้วคุณลูกค้าสั่งซื้อสินค้า หรือว่าจะสั่งตัดชุดไทยสั่งตัดผ้าถุงสั่งตัดกระโปรงติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ทางร้านยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ คุณลูกค้าขาผืนนี้สวยค่ะลายดอกแก้วสีม่วงลายดอกแก้วสีม่วงคุณลูกค้าขา690 บาท 690 บาทนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สั่งซื้อนะคะ คุณลูกค้าขาสั่งซื้อ 1 ชิ้นวันนี้ 690 บาท 690 บาท ผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่อง2ตะกอมัดหมี่ลายดอกแก้วสีม่วงคุณลูกค้าขาสวยไหมคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดกระโปรงค่ะ กระโปรงนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นกระโปรงมากมายหลากหลายคอลเลกชันให้คุณลูกค้าเลือกตัดได้ตามใจชอบ จะตัดเป็นกระโปรงทรงแคบแบบนี้ หรือว่าจะตัดเป็นกระโปรงทรงเอบานนะคะ คุณลูกค้าขาใส่สบายๆหรือว่าจะเลือกตัดเป็นกระโปรงหางปลาสวยๆก็ยินดีคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถนำไปออกแบบดีไซน์ตัดเย็บได้เลย หรือว่าจะไปตัดเป็นผ้าถุงนะคะ ไม่ว่าจะไปเป็นผ้าถุงป้ายติดตะขอผ้าถุงสำเร็จติดซิปข้างผ้าถุงสำเร็จติดซิปหลังตัดได้เลยคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆด้วย เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆกับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอรุ่นนี้คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะคุณลูกค้าขาชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนถ้าเข้ามาโทรเข้ามาบอกได้เลยคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะผ้าไหมรุ่นนี้ขายดีมากๆเพราะเหมือนที่นุ่มบอกนะคะเป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มสวมใส่คือใส่ใช้งานได้จริงใส่ได้ดีใส่ได้นานด้วยคุณลูกค้าขาดูแลรักษาง่ายมากนะคะสวมใส่ผ้าไหมรุ่นนี้แหละค่ะคุณลูกค้าขามีความใกล้เคียงกับผ้าไหมจริงมากที่สุดแล้วค่ะคุณลูกค้าขาเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าทางร้านก็จัดจำหน่ายผ้าไหมแท้ด้วยคุณลูกค้าขาเราได้จับผ้า เรารู้เลยว่ามันมีความแตกต่างกันอะไรมากมากน้อยเพียงใดคุณลูกค้าคะหนึ่งเลยคุณลูกค้าคะนุ่มทำไมนุ่มถึงเลือกใช้รุ่นนี้เพราะว่าซักเครื่องได้ซักเครื่องได้สีไม่ตกแล้วก็รีดง่ายด้วยคุณลูกค้าคะใส่สวมใส่ออกงานได้เลยคุณลูกค้าคะสวมใส่ออกงานได้เลยคุณลูกค้าคะแล้วขายดีมากๆนะคะกับผ้าไหมรุ่นนี้แหละคุณลูกค้าขาผืนนี้สีม่วงค่ะผืนนี้สีม่วงดอกมะเขือคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็ระมุนตามากๆคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็เป็นสีม่วงที่มีความชัดเจนเวลามองเรารู้เลยว่ามันคือสีม่วงสีม่วงดอกมะเขือมีความคลาสสิกมีความสวยม่วงไม่เข้ม แล้วก็ไม่ใช่ม่วงพาสเทลจะเป็นม่วงที่มีความเป็นแบบออกแบบว่ามองเข้ามาคือแบบเป็นสีม่วงสีม่วงดอกมะเขือที่คุ้นเคยคุณลูกค้าขานะคะประกอบไปด้วยนะคะคุณลูกค้าขาเป็นเฉดสีที่มีความเฮงความปังมากในตัวอยู่แล้วสำหรับสีม่วงเนาะใส่เสริมเฮงเสริมปังกันคุณลูกค้าขากับสีม่วงสวยๆค่ะวันนี้นะคะนุ่มก็จัดเซตให้นะคะกับสีม่วงดอกมะเขือผืนนี้นะคะกับผ้าลายดอกแก้วนะคะที่เป็นสีม่วงเช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยในวันนี้คุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อสินค้านะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาติดต่อสั่งซื้อสินค้า 0890416008 ค่ะ 0890416008 หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยคุณลูกค้าขาสวยมากๆเลยค่ะแล้วอีก2เฉดสีวันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะจะเป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลเปลือกไม้คลาสสิกมากสีน้ำตาลเปลือกไม้คลาสสิกมากคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบแบบว่าความเป็นธรรมชาติความเป็นแบบ earth tone คุณลูกค้าขาสีนี้เป็นสีที่สวยผืนนี้เป็นผืนที่สวยมากๆคุณลูกค้าขาอีกหนึ่งผืนแนะนำแล้วกันเนาะคุณลูกค้าขากับสีน้ำตาลสีน้ำตาลเปลือกไม้สวยคลาสสิกสุดๆขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรค่ะขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรความยาว180เซนติเมตรคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดได้เลยค่ะวันนี้คุณพี่เนาะบอกว่าจะไปตัดให้แฟนใช่ไหมคะก็นะคะก็ตัวใหญ่ใช่ไหมก็เรานุ่มก็เลยแนะนำเนาะบอกว่าให้ซื้อ2ผืนให้ซื้อไป2ผืนนะคะคุณลูกค้าก็ผืนหนึ่งก็จะได้ไว้ตัดตรงตัวนะคะตัดในช่วงตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะตัดไว้ช่วงแขนรวมไปถึงอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือว่าคอปกอะไรเงี้ยคุณลูกค้าขานุ่มก็บอกว่าแนะนำให้สั่งซื้อ2ชิ้นเนาะคุณลูกค้าก็สั่งซื้อสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลเปลือกไม้ผืนนี้นะคะรุ่นนี้เพิ่มเติมอีก2ชิ้นเลยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะชื่นชอบนะคะผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าอยากเลือกผ้าเพิ่มเติมคุณลูกค้าจ๋านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยนะคะสแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยเดี๋ยวนุ่มดูให้นะคะเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้ยินดีค่ะพี่คะยินดีนะคะจัดส่งฟรีทั่วไทยนะจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษนุ่มก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะพี่ขานุ่มไม่ได้บวกเพิ่มนะรวมไปถึงอีกหนึ่งผืนค่ะผืนนี้สีน้ำเงินค่ะผืนนี้สีน้ำเงินคุณพี่ขาคุณพี่เป็นคนมหาสารคามอยู่จังหวัดมหาสารคามนะแวะมาได้นะคะหน้าร้านอยู่ในเมืองร้อยเอ็ดนะคะพี่ขาถ้าได้มา นะคะ ถ้าได้มานะคะ แวะมาด้วยนะ หน้าร้านอยู่ในเมืองร้อยเอ็ดเลยนะคะ อยู่ในปั๊มปตท3แยกจุรีเวช search Google มาเลยคุณลูกค้าขาพิมพ์แม่มะลิผ้าไทย คุณลูกค้าจะเจอร้านเราเลย คุณลูกค้าคะ map นะคะ Google ก็จะพามาเลย Google Map นะคะ ก็จะพามาที่ร้านของเราเลย คุณลูกค้าคะอยู่ในปั๊มปตทอยู่ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชอยู่ในปั๊มปตทเลยนะคะ พี่ขาขอบพระคุณคุณพี่จันนภามากๆนะจ๊ะคุณพี่จันนภานะคะ อยู่อำเภอบางละมุงนะคะ จังหวัดชลบุรีวันนี้ให้นุ่มส่งไปให้เนาะขอบพระคุณนะคะ พี่คะถ้าได้มาบ้านนะคะ แวะมาได้นะจ๊ะพี่ขอบพระคุณพี่มากๆเลยนะคะผืนนี้สีน้ำเงินค่ะผืนนี้สีน้ำเงินค่ะ คุณลูกค้าค่ะเป็นอะไรที่สวย แล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจเนาะสั่งซื้อผ้าสวยๆแบบนี้ไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยอัดผ้ากาวคุณลูกค้าคะอัดผ้ากาวเต็มผืนแล้ววาง pattern ตัดได้เลย แล้วก็เย็บเลยคุณลูกค้าคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจบอกว่าเห็นนุ่มใส่เสื้อใช่ไหมนะคะคุณลูกค้าคะเป็นเนื้อผ้าที่ดีค่ะ เป็นเนื้อผ้าที่ดีคงทนมากๆด้วยนะคะ
โอนไปแล้ว
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ ชื่นชอบนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย จะสะดวกโอนหรือว่าเก็บเงินปลายทางบอกได้หมดเลยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเนาะวันนี้ค่ะคุณพี่ก็สั่งซื้อสีน้ำเงินอีก2ผืนนะขอบพระคุณนะคะพี่จ๋าขอบพระคุณพี่จันทภามากๆนะ ขอบพระคุณมากๆเลยเดี๋ยววันนี้นุ่มจัดส่งให้รวมไปถึงของขวัญของฝากสุดพิเศษเตรียมให้แล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะลูกค้าคนพิเศษคุณลูกค้าค่ะทุกท่านคือคนพิเศษของร้านแม่มะลิผ้าไทย สั่งซื้อสินค้าแล้วทางร้านจะมีของขวัญของฝากให้ทุกท่านเลยคุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณจากใจเลย <laughs> คุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆค่ะ กดติดตามนะคะ คุณพี่คะกดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยคุณลูกค้าคะผลิตภัณฑ์สินค้ามีมากมาย มีรีวิวสินค้าให้ดูให้ช็อปเยอะแยะมากมายหลากหลายคอลเลกชันเลยคุณลูกค้าค่ะกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะจัดส่งฟรีค่ะจัดส่งฟรีทั่วไทยขอเพียงแค่กดติดตามค่ะกดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ได้เลยนุ่มมีไลฟ์สดทุกๆวันนะคะถ้านุ่มไม่ได้ติดภารกิจหรือว่าไปไหนนะคุณลูกค้าคะนุ่มมีไลฟ์สดทุกๆวันให้คุณพี่นะคะ ได้เข้ามาดูเข้ามาชม รวมไปถึงรีวิวสินค้ามากมายตอนนี้ 8,000 รีวิวแล้วค่ะ ตอนนี้ 8,000 รีวิวคุณลูกค้าขาให้คุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมก่อน ผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ รีวิวสินค้าที่นุ่มบอกว่า 8,000 รีวิวคือ ผลิตภัณฑ์สินค้าที่คุณลูกค้านะคะช็อปกันอยู่ที่ร้านนี่แหละไม่ว่าจะตัดเสื้อตัดผ้าถุง หรือว่านะคะคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมผ้าฝ้ายไหมทอมือนะคะฝ้ายทอมือคุณลูกค้าขายเยอะมากนะคะ อยากให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะคะ คุณลูกค้านะเข้าไปดูเข้าไปชมได้นะคะ คุณลูกค้านะขอบพระคุณคุณพี่ทุก ๆ ท่านเลยนะคะ ที่สั่งซื้อเข้ามาวันนี้คุณพี่จันทภาก็โอนให้เรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้มีความสุข happy ทุกๆวันนะคะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณพี่มากๆเลยเนาะเลือกดูเลือกชมนะคะ วันไหนได้ใช้วันไหนจะได้ใส่ซื้อเป็นของขวัญของฝาก ซื้อไปตัดเอง ซื้อใช้เองนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขานี่เลย ง่ายๆ สบายๆนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชันไลน์สแกนเลยค่ะพี่สแกนที่ QR code ได้เลยนะคะ อยากให้น้องโทรหา บอกได้เราสามารถวิดีโอคอลนะคะโทรได้เลยยินดีค่ะคุณลูกค้าค่ะเวลานะคะช่วงเวลาที่ทางร้านนะคะวิดีโอคอลเปิดกล้อง สั่งซื้อสินค้าเลือกซื้อสินค้าได้คือ4โมงเช้าถึง4โมงเย็นนะคะ4โมงเช้าถึง4โมงเย็นช่วงเวลานี้คุณลูกค้าสามารถวิดีโอคอลเลือกซื้อเลยช้อปปิ้งได้เลยทุกอย่างในร้านของเรานะคะคุณลูกค้าค่ะยินดีค่ะพี่ขายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ add ไลน์เข้ามานะ add ไลน์แล้วทักแชทมาด้วยทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์มาไว้ได้เลยทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์มาไว้ได้เลยคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยววันนี้นุ่นจัดส่งให้ขอบพระคุณคุณพี่จันนภาอยู่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะเหมาหมดนี้เลยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะเดี๋ยวรอดูรอชมนะคะจะมีผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนมารีวิวให้ดูให้ชมเพิ่มเติมอีกบ้างเดี๋ยวรอดูรอชมแล้วกันคุณลูกค้าค่ะจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรเดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอคุณลูกค้าขาลายดอกแก้วสวยๆลายดอกแก้วสวยๆนุ่มๆผิวๆแบบนี้690 บาทผืนละ690 บาทคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะมีสีฟ้าสีเหลืองแล้วก็สีแดงคุณลูกค้ารับผืนไหนดีคะคุณลูกค้ารับผืนไหนดีคะราคาผืนละ690 บาทราคาผืนละ690 บาทคุณลูกค้าสั่งซื้อวันนี้1ผืนนะคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าจะได้รับนะคะนี่เลยคุณลูกค้าขานุ่มแถมถุงผ้าให้ฟรี1ใบนะคะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกรับนะคะเป็นตะกร้าค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกรับเป็นตะกร้าสวยๆคุณลูกค้าขามีสีน้ำตาลสีฟ้านะคะแล้วก็สีนะคะหวานๆเลยนะคะคุณลูกค้าขานี่เลยลายหวานเย็นแบบนี้ก็สวยอันนี้แถมให้ฟรีนะคะสั่งซื้อ2ผืนคุณลูกค้าขา 1,380 บาทแถมตะกร้าให้ฟรี1ใบด้วยแถมตะกร้าให้ฟรี1ใบด้วยคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยสำหรับตะกร้านะคะคุณลูกค้าเลือกนะ อันนี้ตั้งใจแถมไหม <laughs> ตั้งใจเตรียมไว้เป็นของแถมให้เลยนะคะคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนสวยๆคุณลูกค้าค่ะผืนนี้ค่ะสีฟ้าค่ะผืนนี้สีฟ้านะคะนำไปสวมใส่กับเสื้อเฉดสีฟ้าเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอลายดอกแก้วคุณลูกค้าขาเซตนี้ผืนนี้ค่ะขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรค่ะความยาว2หลาความยาว2หลา180เซนติเมตรคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อนะคะไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยถ้าคุณลูกค้าบอกว่าให้นุ่มมาตัดเป็นผ้าถุงให้คุณลูกค้าขาตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size แบบไม่อัดผ้ากาววันนี้โปรโมชั่นพิเศษสุดๆนะคะโปรโมชั่นพิเศษสุดๆคุณลูกค้าขาราคา990 บาทราคา990 บาทคุณลูกค้าสามารถให้ทางร้านเราตัดให้ได้นะคะตัดแบบนี้เลยเราไม่ต้องอัดผ้ากาวตัดแบบนี้เลยเราไม่ต้องอัดผ้ากาวแต่ตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size เท่านั้นคุณลูกค้าแจ้งแค่รอบเอวรวมไปถึงความยาวเลือกได้นะความยาวบอกได้คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยความยาวของผ้าถุงนะคะเริ่มต้นนะคะที่ความยาวผ้าถุง33นิ้วค่ะ33 34 35 36แล้วก็37คุณลูกค้าขาสำหรับรอบเอวนะคะคุณลูกค้าแจ้งได้เลยว่าคุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่นะคะรอบเอวนะคะงาน pattern ที่เราตัดนะคะก็รอบเอวเริ่มต้นที่ 24 ค่ะ 24 จนถึงเท่าไหร่คะ 44 เลยนะคุณลูกค้าคะตัดได้สบายค่ะผ้าผืนนี้ตัดได้เลยแต่ขออนุญาตตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ราคา 990 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะราคา 990 บาทจะเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะเลือกผืนนี้นะคะบอกว่ารับนะคะผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนลายดอกแก้วนะ ลายดอกแก้วนะคะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีฟ้าค่ะผืนนี้สีฟ้า690 บาทผืนนี้สีฟ้า690 บาทสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาต่อมาค่ะด้วยผืนนี้เลยต่อมาด้วยผืนนี้คุณลูกค้าขาสีเหลืองสวยไหมสีเหลืองสวยไหมจ๊ะถ้าชอบสนใจสั่งได้ ถ้าชอบสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้ราคาผืนละ690 บาทหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะรับ2ผืน 1,380 บาทคุณลูกค้าเลือกตะกร้าเลยนะแถมตะกร้าให้ฟรี1ใบด้วยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอนะคะผืนยาวขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรค่ะตัดความยาวผ้าถุงสูงสุดได้ถึง37นิ้วเลยคุณลูกค้าขาสวยมากๆผืนนี้สีเหลืองค่ะผืนนี้สีเหลืองคุณลูกค้าขานุ่มผิวพรีเมียมสุดๆดูด้านในเลยด้านในนะคะคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายรีดง่ายมากคุณลูกค้าขานุ่มขอบอกแบบนี้เลยรีดง่ายใส่สบายค่ะรีดง่ายใส่สบายคุณลูกค้าเลือกได้เลยนะคะชอบไหมถ้าชอบสนใจสั่งซื้อได้ถ้าชอบสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ผืนนี้สีเหลืองจ้ะ ผืนนี้สีเหลืองสวยๆจ้าชอบไหมจ้า ถ้าชอบสนใจสั่งซื้อสินค้าก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยนะคะชอบเฉดสีไหนบอกได้ชอบเฉดสีไหนบอกได้เลยคุณลูกค้าขาสีฟ้าสีเหลืองหรือว่าสีแดงดีคะ รับสีแดงไหมสีแดงก็สวยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะมัดหมี่ลายดอกแก้วเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆผืนนี้สีแดงนะคะสั่งซื้อ1ชิ้นวันนี้690 บาทแถมถุงผ้า1ใบรวมไปถึงโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะสั่งซื้อ2ชิ้น 1,380 บาทแถมตะกร้าให้เลย <laughs> แถมตะกร้าให้เลยใช่ไหมคุณลูกค้าขาสั่งซื้อเข้ามาได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะนี่เลยนะคะลายดอกแก้วสวยไหมจ๊ะลายดอกแก้วสีแดงจ้านี่เลยค่ะสั่งซื้อสินค้าทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะสวยมากๆเลยคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยคุณลูกค้าขาเป็นไงคะสวยมากนะคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะรีดง่ายมากๆนะคะถ้าตัดเป็นผ้าถุงนะคะแบบป้ายติดตะขอ free size นะบอกได้เลยหรือว่านะคะจะใส่เอวยางยืดคุณลูกค้าก็แจ้งรอบเอวรวมไปถึงความยาวเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านตัดให้ราคา990 บาทแบบไม่อัดผ้ากาวนะคะคุณลูกค้านะแล้วก็ตัดได้2รูปแบบคือผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size แล้วก็กระโปรงเอวยางยืดนะคะถ้าคุณลูกค้านะคะสำหรับคุณลูกค้าบอกว่าอยากลองใส่เนาะว่าผ้ารุ่นนี้ใส่สบายไหมใส่แล้วเป็นแบบไหนใส่แล้วเป็นอย่างไรคุณลูกค้าขาสั่งเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008คุณลูกค้าค่ะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอรับรองคุณลูกค้าขาใส่แล้วไม่คัน แล้วสีไม่ตกด้วยคุณลูกค้าขาไม่มีฝุ่นสีนะคะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะ สวมใส่ได้เลย สวมใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาเป็นผ้าที่ดีอีกหนึ่งรูปแบบ เป็นผ้าที่ดีอีกหนึ่งอย่างที่ขายดีมากๆนะคะ ผ้ารุ่นนี้แหละขายดีที่สุดเลยราคา 690 บาท เพราะว่าคุณลูกค้านะคะ ซื้อแล้วซื้อซ้ำนะคะ เพราะว่ามีหลายลายนะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้ที่นุ่มให้ดูให้ชมอยู่ตอนนี้ เรียกว่าลายดอกแก้วจ้ะ ที่นุ่มให้ดูให้ชมอยู่ตอนนี้เรียกว่าลายดอกแก้ว คุณลูกค้าชอบผืนไหนคะ สีฟ้าสีเหลืองหรือว่าสีแดงดีคะ สีฟ้าสีเหลืองหรือว่าสีแดงดีคะรับผืนไหนดีคะ รับผืนไหนดีคะคุณลูกค้าคะชอบไหม ชอบสนใจสั่งซื้อได้เลย ชอบสนใจสั่งซื้อได้เลย ชอบเฉดสีไหนบอกได้ ชอบเฉดสีไหนรับเฉดสีไหนบอกได้เลยเดี๋ยวนุ่มส่งให้นะคะ คุณลูกค้าคะสีแดงสีเหลืองสีฟ้านะคะ ถ้า3ผืนนี้ก็ 2,070 บาท ถ้า3ผืนนี้ก็ 2,070 บาท คุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าอย่าลืมนะ อย่าลืมเลือกตะกร้าด้วยนะ อย่าลืมเลือกตะกร้าด้วยนะ สวยนะคะ สบายเลยนะคะ ใส่แก้วเยติได้2ใบ ใส่แก้วเยติได้2ใบ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าเลือกเลยนะ ของขวัญของฝากรอบนี้คุณลูกค้าขาได้อีก3ท่านค่ะ ได้อีก3ท่านเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะให้ดูให้ชมแบบนี้เลยเลือกเลยจ้า เลือกก่อนได้ก่อนนะคะ <laughs> เลือกก่อนได้ก่อนเลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเนาะชื่นชมชื่นชอบนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้ค่ะ 0890416008 กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ จัดโปรโมชั่นในวันนี้นะคะ เลือกชมเลือกช็อปได้เลยสวยๆทั้งนั้นเลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยเนาะสีฟ้าก็สวยไปใส่กับเสื้อสีฟ้าได้ หรือว่าจะไปสวมใส่นะคะ กับเสื้อเฉดสีขาวที่เรามีอยู่นะ คุณลูกค้าขาให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้ก็ได้ ถ้าตัดอัดผ้ากาว 1,290 บาทค่ะ จะตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size แบบไหนก็ได้ คุณลูกค้าขาที่เป็นแบบ pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ บอกว่าอยากลองให้ทางร้านเราตัดให้ ตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ก็ได้ เพราะว่า เรานะคะสามารถขยับตะขอได้เอง ไม่ว่าจะอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลงเราก็สามารถขยับตะขอได้คุณลูกค้าขาเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลย เลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลย สีแดงสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าจ้ะสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ 0890416008 ในวันนี้นะคะ คุณลูกค้าสั่งซื้อสินค้านะคะ คุณลูกค้าขากดติดตามกด subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะ รับสิทธิ์จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงโปรโมชั่นของแถมที่เราจัดให้นะคะ ให้เฉพาะคุณลูกค้าที่กดติดตามกด subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าคะรวมไปถึงอย่าลืมสแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ด้วยละกันคุณลูกค้าคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ สีแดงค่ะ สีเหลืองจ้ะ สีฟ้าค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนลายดอกแก้วสวยๆสั่งซื้อเข้ามาในตอนนี้ได้เลยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะคุณลูกค้านะชื่นชอบนะคะ สินค้ารุ่นไหนแบบไหนเข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังก่อนได้ 8,200 รีวิวในวันนี้ 8,200 รีวิวในวันนี้คุณลูกค้าขาเข้าดูเข้าชมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าที่คุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อกันเยอะแยะมากมาย ให้คุณลูกค้าได้เข้าไปชมเข้าไปช็อปกันนะคะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในไลฟ์สดช่วงต่อไป เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปจะมีผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหน มาให้ดูให้ชมกันอีกบ้าง เดี๋ยวเราดูเราชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่สุพรนะคะ อยู่อำเภอบางบัวทองนะคะ จังหวัดนนทบุรีคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าขาผ้าไทยลายดอกแก้วนะคะ เป็นผ้าฝ้ายสไลด์คุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายสไลด์นะคะ มัดหมี่ทอเครื่องสวยมากๆคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าดีพรีเมียมมากๆเลยค่ะ เนื้อผ้านุ่มผิวพรีเมียมสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าฝ้ายเป็นงานผ้าหมักโคลนนะคะ แนะนำอีกหนึ่งรุ่นละกันเนาะคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆผืนนี้สีแดงคุณลูกค้าขาราคาผืนละ690 บาทนะคะ คุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดผ้าถุงตัดกระโปรงนะคะ คุณลูกค้าขาหรือว่าจะเลือกนำไปตัดกางเกงก็ได้นะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะ ขนาดหน้ากว้าง100เซนติเมตรเลยนะคะ คุณลูกค้านะ ความยาว2หลาอยู่ที่180เซนติเมตรค่ะ ความยาว2หลาอยู่ที่180เซนติเมตรนะคะ คุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดผ้าถุงตัดกระโปรงได้เลย หรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าไม่มีที่ตัดให้นุ่มตัดให้ก็ได้นะคะ คุณลูกค้าคะค่าผ้าพร้อมค่าตัดราคาอยู่ที่นะคะ 1,290 บาทนะคะลดพิเศษสุดๆจากปกติ 1,490 บาท คุณลูกค้าคะให้นุ่มตัดให้ได้เลยค่ะเดี๋ยวนุ่มตัดให้ค่ะ อย่าตัดเป็นผ้าถุงหรือว่าจะเลือกตัดเป็นกระโปรงสามารถบอกได้เลยคุณลูกค้าคะวันนี้นะคะ นอกจากสีแดงสวยๆผืนนี้แล้วนะคะ ที่คุณพี่สุพรสั่งซื้อคุณลูกค้าคะวันนี้นุ่มมีอีก3เฉดสีค่ะนุ่มมีอีก3เฉดสีนะคะ ให้พี่ๆได้ชมได้ช็อปกันด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายสไลด์นะคะ คุณลูกค้าขาลายดอกแก้วสวยๆแบบนี้สีฟ้าราชินีค่ะ คุณลูกค้าขาสวยเนาะนะคะคุณลูกค้าขาสีฟ้าราชินีไม่พอคุณลูกค้าขาวันนี้เรามีสีม่วงค่ะ สีม่วงอ่อนๆสีม่วงพาสเทลสวยนะคะ คุณลูกค้าขาไล่สีได้แบบสวยงามมากๆ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาผืนละ690 บาท ราคาผืนละ690 บาท คุณลูกค้าขาสีเหลืองค่ะ สีเหลืองก็สวยสีเหลืองมัสตาร์ดสีเหลืองนะคะ สีเหลืองครีมครีมเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยวันนี้สั่งซื้อ1ผืนคุณลูกค้าคะ1ผืน690 บาท คุณลูกค้าจะได้รับของขวัญของฝากนะคะ เป็นผ้าเช็ดมือ1ผืนคุณลูกค้าขาไม่พอนะคะ คุณลูกค้ายังจะได้รับนะคะ มีกิฟต์น่ารักน่ารักแบบนี้แถมให้ฟรีอีก1ชิ้นด้วยคุณลูกค้าคะแต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อ2ผืนค่ะ สั่งซื้อ2ผืนวันนี้คุณลูกค้าเลือกซื้อสีแดงกับสีเหลืองแล้วกันเนาะอะอย่างเช่นนะคะจับคู่นี้แล้วกันอะสีเหลืองสีแดงแบบนี้ 1,380 บาท 1,380 บาทแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าเลือกรับตะกร้านะคะ แถมให้ฟรี1ใบเลยคุณลูกค้าคะแถมตะกร้าใบใหญ่ ๆ แบบนี้ให้ฟรี1ใบนะคะ จะมีสีเหลืองค่ะ คุณลูกค้าคะมีสีแดงแล้วก็สีเทาด้วย มีสีแดงแล้วก็สีเทาด้วย คุณลูกค้าชอบใบไหนคุณลูกค้าบอกได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะเดี๋ยวแถมไปให้ใช้ฟรี1ใบเลย คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็ใบใหญ่มากๆคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลย คุณลูกค้าขาเลือกได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะสั่งซื้อ2ใบวันนี้ 1,380 บาท คุณลูกค้าจะจับคู่นะคะ จะฟ้ากับสีเหลืองก็ได้นะคะ หรือว่าจะเลือกนะคะ เป็นสีม่วงกับสีแดงเนาะใส่งานแต่งงานบวชบุญกฐินคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้าจะสั่งซื้อ3ผืนเลย3ผืนวันนี้ 1,990 บาท 1,990 บาท สั่งซื้อได้เลยงานบวชนะคะงานแต่งบุญกฐินนะคะ หรือว่าจะตัดไว้แบบว่าสวมใส่เนาะงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ ไปร่วมฉลองเปิดร้านอะไรเงี้ยคุณลูกค้าคะใส่เข้าวัดทำบุญสวยๆเนาะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยกับโปรโมชั่นนะคะ3ผืน 1,990 บาทก็ได้นะคะ คุณลูกค้านะสินค้าจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษวันนี้ค่ะ กับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายสวยๆนะคะ มัดหมี่ลายดอกแก้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่สุพรนะคะ อยู่อำเภอบางบัวทองนะคะ จังหวัดนนทบุรีคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะชื่นชอบนะคะ สีไหนเฉดไหน แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอลายดอกแก้วผ้าฝ้ายสไลด์สวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ติดต่อสั่งซื้อสินค้าโทรเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะ หรือว่าจะให้ทางร้านตัดเป็นกระโปรง ตัดเป็นผ้าถุงให้ติดต่อเข้ามาได้เลย สแกนที่ QR code ทักแชทและส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ